ก็วันนี้มาอยู่ผมกับเกม DayZ นะฮะ หัดเล่น ตอนนี้ผมมีปืนยาวแล้วติดสโคป แล้วก็ปืนกล เอส ยู จี เอ้ย เอส จี เอาเข้าไป ยู เอส ซี จี สี่ห้า เอาเป็นว่ามันคือปืนกลแล้วกัน โอเค ไม่ชำนาญเรื่องปืน อุ๊ย ปืนลั่น <laughs> เวลากดจิ้มสโคปมันจะต้องกดคลิกเมาส์กลาง โอเค ผมจะหาบ้านคนเนี่ย บ้านมันอยู่ไหนเนี่ย จะไปบ้าน หัดเล่นมีดมืดจะไม่มีเลย ได้เข็มทิศมาก็ใช้ไม่เป็น ไม่รู้ใช้อย่างไง เดี๋ยว นี่ไม่ใช่ แล้วเราจะเปิดฝาเข็มทิศยังไง โอเค ทำไม่เป็นช่างมัน ตอนนี้เรามีกี่นัด อ๋อ อัน อันนี้เม็ดเปลี่ยนแม็กเหรอ มีอยู่ ยี่สิบห้า เมตร ฟูลออโต้ ยี่สิบห้า คืออะไรวะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันโล่งโจ้งโต้งโม่งโบ้งเลย เราจะต้องมีมีดมีขวานก่อนมา เราถึงจะแบบตัดต้นไม้ได้ เพราะผมไปทำการคลิกค้างใส่ต้นไม้ หรือใส่พุ่มไม้มันไม่เกิดอะไรขึ้น มีรั้วตรงนี้แสดงว่าต้องมีบ้านคน นั่นไงข้างหน้าปะ นี่คือกล่องไม้ ข้างหน้าคือบ้านปะ ไม่ใช่มั้งตรงเนี้ย ใช่ปะ บ้านหรือหิน หิน เปิดแมปดูได้ไหม ไม่ได้ มันเหนื่อยง่ายเหลือเกิน แป๊บแป๊บเหนื่อย แป๊บแป๊บเหนื่อย เอ้า บ้านอยู่ไหนวะ วิ่งวนมาที่เดิมเหรอ เดี๋ยวนะมันจะเห็นเสาอะไร นั่นเสาหรือเปล่า อันนั้นมันต้นไม้ แล้วก็มาเจอท่อนไม้เหมือนเดิม เฮ้ย นั่นไงบ้านเปล่า ใช่ปะ ไม่ใช่ บ้านอยู่ไหนวะ นี่ก็ต้นไม้ มันต้องมีสักที่แหละที่เป็นบ้านอะ ลองวิ่งตรงไปเรื่อยๆให้ได้ไงบ้าน บ้านมะ ใช่บ้าน เปลี่ยนปืนเลย โอเค จะต้องเล่นตัวใหม่เป็นตัวผู้ชาย ตัวนี้มันตัวผู้หญิง กด F เพื่อปีน กดเปิดประตูก็น่าจะ ได้ยินเสียงซอมบี้ ประตูเปิด เดี๋ยวปิดประตูกัน โอเค ประตูตรงนี้ปิดอยู่ เสื้อสีแดงแรงฤทธิ์ กับเสื้อเรา อันไหนมันเจ๋งกว่ากัน สองกิโล สองกิโล อือหือ สีแดงมันช่างแจ่มจ้าจรัสจัด และสีดำอ่ะ มันหายไปไหนแล้วล่ะ เอิ่ม เราจะหยิบไอ้ที่มันอยู่บนพื้นมายังไงวะ ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆเหรอ กดบวกอ่ะ ไม่ใช่ แล้วคือมันจมประตูไปละ เอาไม่ได้ ไม่มีของอะไรเลยเหรอ โอเค เราวิ่งมาตะไกลขอกินน้ำก่อน How to กินน้ำ ใส่มือเหรอ ดับเบิลคลิก อ๋อ เปิดงี้ ดื้อๆ ไม่เปิดฝาด้วย โอเค เสร็จแล้วก็เอาปืนขึ้นมือ โอเค เราลงไปสำรวจข้างล่างกัน อ้าว นี่มันประตูข้างนอก ประตูห้องเช่า อุ้ยแม่งตกใจ อะไรก็ห้องเดียวกันนี่หว่า เอ้า เสียงซอมบี้มาจากไหนอะ ข้างล่างตรงนี้เหรอ ประตูมันอยู่ไหนก่อน เฮ้ย ได้ยินเสียงซอมบี้ อยู่ตรงไหนอะ หาไม่เจอว่ะ ไม่มีมั้ง บั๊กมั้ง เราเจอบ้านตรงนี้ แล้วเข้ามาทางนี้ ตรงนี้น่าจะ บ้านมีสองชั้นแต่เข้าได้ชั้นเดียวแต่มีเสียงซอมบี้ อืม แปลกดี เจอรั้ว เจอรั้วแสดงว่าต้องมีบ้านอีก วิ่งลอดรั้วไป เจอก้อนหินก้อนเดิมปะเนี่ย นึกว่าซอมบี้ เห็นเป็นแท่งๆ เห็ด เห็ดทัฟเฟิล ท่อนไม้นี้เก็บไม่ได้เหรอ เฮ้ย เจออันนี้อีกแล้ว อ้าว ไม่ใช่เหรอ นึกว่าหอคอย เห็นมันคิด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  นึกว่าจะใช่ บ้าจริง ผมได้ไรเฟิลมาจากหอคอยอะ ไรเฟิลที่ไม่มีลูก อะไรก็ดูเหมือนซอมบี้ไปหมด เหนื่อยอีกแล้ว เร็วจัด เห็ดนี่กินได้ไหม มัสลูม มันอร่อยมากเวลาทำอาหาร โอเค ที่ต่างว่ามันจะอร่อยแล้วกัน ขอเจอซอมบี้สักหน่อยได้ไหม เงียบเหลือเกิน เฮ้ย อาคารบ้านเรือนร้าง มีตัวอะไรไหม เหมือนจะไม่มี เป็นแบบของล้างๆ ล้างนี่มันล้างจริงๆนะ ไม่มีอะไรเลย มันจะไม่มีอะไรจริงดิ ถามจริง แต่ตรงหน้ามีบ้านอยู่ อย่าเรียกว่าบ้านเลย เรียกว่ากระต๊อบแล้วกัน เพิงหมาแหงน เฮ้ย เราเจอ Watch Tower ว่ะ ไปวิ่งไป tower ก่อน ไปหาของ เผื่อมีข้างบนของดี กระเป๋าก็ได้มาอย่างเงี้ย อุ๊ย เชี่ย ตกใจ มีอีกไหม คืออะไรอ่ะ ซอมบี้มันไม่มีอะไรเลย นี่คืออะไรวะ วิเชียแม่งตกใจ ตายไหม ไม่ตายก็ต้องตาย พี่ขอขึ้นก่อนนะ โล่งโจ้งโต้งไม่มีอะไรเลย บ้าจริง ให้ดินตาย ขอกินเห็ดก่อน ไม่รู้กินได้เปล่า กินยังไง เอาเข้าปากงี้เหรอ งำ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  เสียงดูกรอบเหมือนกินสแน็คแจ็คเลยว่ะ ขนมสแน็คแจ็คเป็นอะไรที่ผมชอบกินมากเลยนะ โดยเฉพาะรสวาซาบิ ใช่ เอ่อ กระสุน เอ๊ะ เอ๊ะ แม็กหาย หายไปแม็กหนึ่ง ตอนแรกมันมีสองแม็ก ตอนนี้กระสุนเหลือยี่สิบเอ็ดนัด เยี่ยม รุดพลืดแบบ จี ที เอ ไหนเข้าไปเช็คในบ้านดิ กระต๊อบ กระต๊อบ เสียงปืนมันดีจริงๆ ป๊อปแป๊ะ ป๊อปแป๊ะ โอเค มีหมวกใหม่ หมวกนี้สวยกว่า อ่า หมวก อ่า อันนี้ก็เท่ เก็บไว้กัน Mountain Backpack ว่ะ กระเป๋าแบบเบิ่มๆ กระเป๋าเราเบิ่มกว่า เก้าสิบช่องนี่แปดสิบช่อง น่าสน ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอ ไม่มีแล้ว ไปดีกว่า วันนี้ก็คลิปสั้นๆเอามาสำรวจนู่นนี่นั่นโน่นแล้วกัน ปิดคลิปเลยแล้วกัน บ๊ายบาย